ครับ สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้จะมาสาธิตการพันอะตอม AGA-T นะครับ ทู นะครับ พอดีได้รับความอนุเคราะห์มาจากคุณโก้นะครับ เอ่อ ให้ช่วยพันให้หน่อยนะครับ เพราะว่าไม่มีความชำนาญแล้ว เอ่อ อยากจะลองหันมาเล่น พวกอะตอม ดี ไอ วาย นะครับ เอ่อ ผมก็อาสาเข้ามานะครับ ไม่ได้เป็นผู้รู้หรืออะไรมากมาย เพียงแต่อยากช่วยเหลือเพื่อนๆที่ ต้องการใช้บุหรี่ไฟฟ้า นะครับ ก็ ยังไงเดี๋ยวผมจะสาธิตขั้นตอนการพันนะครับของ AGA-T2 ดูว่าเราจะได้ควันเยอะแค่ไหนนะครับ เอ่อ ให้ผมมานะครับ เอ่อ อะตอมพร้อมดิฟ แล้วก็ นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะครับ รู้สึกว่าผมจะได้เปิดซิง นะครับ ตัว AGA-T2 เอ่อ ด้าน cover ด้านบนนะครับ ใช้การดึง ดึงออกนะครับ นะครับ ดึงออกนะครับ ไม่ต้องหมุนนะครับ มีซีลยางรองสองชั้น นะครับ เอ่อ น็อต ขั้วบวกสามตัว นะครับ น็อตขั้วบวกสามตัว มีอะไรบ้าง ยังไม่ได้ศึกษาเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองดู นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายชุดตัวแยกประกอบให้ดูก่อนนะครับ ชุดนี้นะครับ ถอดน็อตออกมาแล้วนะครับ สามตัวนะครับ เอ่อ แกนกลางนะครับ ถอดได้ นะครับ ใช้ดันเข้าดันออกได้นะครับ น็อตแกนกลางดันออกไปเลย ดึงออกมาเลยนะครับ ปึ๊บ นะครับ ดึงออกมาได้ เป็นแกนขั้วบวก นะครับ ต่อมานะครับ ชุดนี้ นะครับ ชุดแท้งเก็บน้ำยา ก็เป็นแท้งที่ใช้ขัน ไม่มีเกลียวนะครับ เป็นแท้งที่ใช้ดึงออกมาได้เลยนะครับ แต่ต้องใช้แรงนิดนึง นะครับ ไม่มี อ๋อ นะครับ ขอโทษที ผมอธิบายผิดไป ด้านบนเนี่ยครับ เป็นชุดเกลียว แต่เกลียวธรรมดานะครับ ขันออกนะครับ ไม่ต้องขันอะไรมากนะครับ ชุดนี้นะครับ ขันออกนะครับ เห็นไหมฮะ ด้านนี้มีเกลียวด้านบน กับมีซีลยางกันรั่ว ด้านในก็จะมีซีล นะครับ มีซีลนะครับ แล้วก็ จุดใช้งานต่างๆนะครับ นะครับ แท้งนะครับ หนามากนะครับ เป็นแท้งน่าจะเป็นแท้งกลาสนะครับ หนานะครับ เห็นไหมฮะ ความหนา แตกต่างจากแท้งธรรมดาโดยทั่วไปนะครับ อ๋อ ด้านล่าง รู้สึกมีติดกาวนะครับ แล้วก็ไม่สามารถถอดได้ นะครับ อ๋อ ไม่แน่ใจ ไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะพันแบบอะตอมพวกเจเนซิสก่อนแล้วกันนะครับ ก็ให้เห็นองค์ประกอบคร่าวๆของทั้งชุดนี้ไปแล้วนะครับ ก็มี base coil ด้านล่างขั้วบวกที่ถอดออกมาได้ น็อตสามตัวนะครับ glass tank นะครับ แล้วก็ cover นะครับ ชุดที่ให้คุณโก้ให้มาก็จะมี drip tip อีกหนึ่งตัวนะครับ คลาสสิกมากชุดนี้นะครับ แล้วก็มีด้านบนมีเสาหนึ่งเสานะครับ คาดว่าน่าจะเป็นเสาของขั้วลบนะครับ แล้วก็มีช่องใส่แมส ช่องเดินน้ำยานะครับ แล้วก็ช่องพันลวดนะครับ ชุดพวกนี้ผมคิดว่าเป็นระบบหยดสูบได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองพันแบบประเภทแบบหยดสูบด้วยนะครับ ควบคู่กันไป ลองดูว่าสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลองลองดูนะครับครับ สวัสดีครับ ครับ มาพบกับขั้นตอนการเผาแมสของเรากันนะครับ เอ่อ สิ่งที่ต้องเตรียมคือหนึ่ง แก๊สนะครับ หัวแก๊สที่ไว้เป่านะครับ แมสที่จะเผานะครับ เอ่อ ตอนนี้ผมเตรียมมาสองตัวนะครับ แล้วก็ตัวไว้จับนะฮะ เอ่อ น้ำแก้วเล็กๆหนึ่งตัวนะครับ โอเค เอ่อ ขั้นตอนการเผานะครับ อย่างแรกเลยผมใช้ปืนหัวเผาแก๊สไฟแรงอะนะฮะโอเคเผาตัวนี้นะครับ เราเผาเพื่อไล่ออกไซด์ต่างๆนะครับ ที่มาจากบริษัทผู้ผลิตนะครับ บางทีอาจจะทำให้สะอาด แล้วก็เพื่อความสบายใจของเราเพิ่มมากขึ้น การเผาแมสเนี่ยนะครับ เอ่อ เราไล่พวกอนูหรือว่าสิ่งปลอมปนต่างๆนะครับ หลังจากเราเผาเสร็จปั๊บ จุ่มน้ำนะครับ ทำเผาสักสองครั้งนะครับนะครับ ไล่ความชื้นออกไปด้วยนะฮะ การจุ่มน้ำก็ให้มันเย็นจับได้เท่านั้นเองนะครับ การที่ไล่เผาตัวนี้นะครับ เอ่อ ใช้เวลาสักระยะหนึ่งเพราะว่ามันจุ่มน้ำแล้วมันจะมีความชื้นอยู่ด้านในนะครับ เผาให้ทั่วเลยนะครับ ถ้าอีกอย่างหนึ่งเราเรียกว่าการ burn burn mask SS Mesh มีสองเบอร์นะครับ เบอร์หนึ่งคือเบอร์สี่ร้อยนะครับ อีกเบอร์หนึ่งคือเบอร์ห้าร้อย ความแตกต่างกันก็คือความถี่นะครับ ความถี่ของตาตารางนะครับ เบอร์สี่ร้อยก็คือในพื้นที่หนึ่งตารางเซนนะครับ มีความถี่ของตารางอยู่สี่ร้อย เบอร์ห้าร้อยในพื้นที่หนึ่งตารางเซนมีความถี่อยู่ห้าร้อยตารางนะครับ นะครับ ถามว่า เอ่อ สี่ร้อยกับห้าร้อย แล้วเอาไปใช้ต่างกันยังไง เอ่อ สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ ทางประเทศจีนเนี่ย นะครับ หรือว่าทางประเทศต่างๆเนี่ย เขาก็บอกเรื่องของความหนาแน่นนะครับ ยิ่งแน่นนะครับ เอ่อ อัตราการซึมผ่านของน้ำยาจากความคิดของผมเองนะฮะ ยิ่งเป็นตารางห้าร้อย น้ำยาซึมยากไหลผ่านยากนะครับ ก็จะทำให้ เอ่อ การ burn หรือว่าการเผาไหม้ของน้ำยาเนี่ย ควันก็อาจจะไม่ได้ตามเท่าที่ควรนะครับ แต่ตัวที่ผมเผาอยู่ตอนนี้เนี่ย เป็นตัว สี่ร้อย นะฮะ นะครับ แล้วก็บาง product บางตัวที่เขาพูดถึงกันเช่น ดี ไอ ดี จะใช้เบอร์ สี่ร้อย Cobra ใช้เบอร์ ห้าร้อย เอ่อ ยู ดี เอ จี เอ ที ใช้เบอร์ สี่ร้อย อะไรเงี้ยฮะ ก็เอาเป็นว่าในเมืองไทยหาอะไรค่อนข้างยาก ก็เลือกเอาตาม ชอบแล้วกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาพบขั้นตอนการ ทำลวดก่อนนะฮะ ไอ้นี่พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกสักครู่หนึ่ง อ่าครับ เรามาถึงขั้นตอนการทดลอง พันนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ AGA-T2 นะครับ ก็เริ่มแรกก็คือประกอบร่างกลับไปย้อนกลับนะครับ ก็คือเอาแท้งด้านล่าง อ่า ผมจะสอนอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ประกอบร่างกลับนะครับ ก็ง่ายมากนะครับ นะครับ อย่าลืมว่าด้านบนนะครับเป็นเกลียว นะครับ ด้านนี้นะครับเป็นเกลียว เพราะฉะนั้นคือจับด้านล่างให้มั่นนะครับ ก็ประกอบง่ายนะครับ ก็ถอดออกมาเสร็จก็ประกอบ แท้งแก้วเข้าไปนะครับ แล้วก็ ประกอบตัวด้านนี้เป็นเกลียว ก็เพราะฉะนั้นคือต้องจับด้านล่างนี้ให้มั่นนะครับ ก็ขันเกลียวเข้าไป ให้แน่นนะครับ โอเค ใส่ขั้วบวกคืนกลับเข้าไปนะครับ ใส่ขั้วบวกคืนกลับเข้าไป ค่อยๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าซิลิโคนจะค่อนข้างเป็นซิลิโคนแบบบางนะครับ แล้วก็เล็งรูด้านนี้ให้ตรงนะครับ แล้วค่อยๆดันขึ้น ถ้าเกิดดันเอียงนิดนึง เกลียวอาจจะกินพลาสติกได้นะครับ พอดันขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ขึ้นมาในแนวตรง นะครับ น็อตหนึ่งตัว นะครับ ใส่เพื่อยึดไว้ก่อน นะครับ แล้วการจัดตำแหน่งก็คือพยายามจัดตำแหน่งของขั้วบวกและขั้วลบอย่าให้ชนกันนะครับ โดยมีฉนวนตัวนั้นเป็นตัวกั้นอยู่แล้วนะครับ โอเค ขันแน่นนะครับ ขันแน่น นะครับ โดยขันยึดแกนขั้วบวกไว้นะครับ ให้แน่น โอเค นะครับ สัมผัสนิ้วนิดนึงนะครับ ขั้วบวกจะเกินขั้วลบมาประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็คือให้รู้สึกว่าขั้วกลางสูงกว่าด้านข้างขอบ นะครับ <coughs> ต่อมา ก็เอาแมสที่เราพันเนี่ยนะครับ หาคลิปอันนึงมาดัดให้มันตรง นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ คลี่ <coughs> ทำการวัดความเดียวกันนะฮะ ก่อนอื่นก็คือทำความวัดความยาวก่อนนะครับ ก่อนถึงแท้ง นะครับ ให้มันมีส่วนเกิน เหลือเลยออกมาสักนิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราตัด นะครับ ตัดส่วนที่เกินออก นะครับ นะครับ ออกมาเป็นสองชิ้น นะครับ โอเค เอ่อ การพันแบบของผมเนี่ยนะฮะ ก็เหมือนกับเวฟนอก ซึ่งผมจะไม่ใช้ วิกเป็นตัวเดินน้ำยาตรงกลางนะครับ แต่จะใช้ SS Mesh เพียวๆเลยนะครับ ก็สอดเข้าไปตรงกลางนะครับ แล้วเวลาพันก็พันด้วยมือนะครับ พันในลักษณะที่ค่อนข้างให้ชิดกับแกนในไว้ เพราะฉะนั้นคืออีกสักครู่หนึ่งก็จะคลายตัวออกมาอยู่แล้ว นะครับ SS Mesh ปลายพวกนี้มันจะไม่ได้เก็บนะครับ เพราะฉะนั้นคือการพันก็คือ ไล่รีดนะครับ ไล่รีดให้มันแน่น นะครับ ไล่รีดให้มันแน่น นะครับ หลังจากนั้นทดลองนะครับ ดูความลึกความยาวพอไหมนะครับ ก็จัดการเสียบ เพราะว่ามีแกนกลางช่วยประคอง เพราะฉะนั้นคือค่อยๆหมุนเข้าไป คุณก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักพับงอ นะครับ สิ่งที่ได้ก็คือ SS Mesh กับแกนกลางจะเลยเกินกันมาอยู่นิดเดียวนะครับ ถ้าดูจากจากจากวิดีโอนะครับ นะฮะ เกินมาอยู่นิดเดียว นะครับ อ่า ดึงมันออกมาก่อนนะครับ วางไว้ก่อนนิดนึง เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ เรา ได้พันไปแล้วนะครับ พร้อมกับเบิร์นลวดแล้วเรียบร้อยนะครับ ดูนะครับ ลวดผมเป็นลักษณะลวดตีเกลียว นะครับ เดี๋ยวผมปรับกล้องให้ดูชัดๆนะฮะ เห็นไหมฮะ ลวดผมเป็นลักษณะลวดที่ตีเกลียว นะครับ ไม่ใช่ เอ่อผมไม่ได้ใช้ริบบิ้นไวนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณภาพของ ของความแรงเป็นยังไงนะครับ ก็ วิธีการพันนะครับ เราก็จับชิ้นงานวางนะครับ จะแบบไหนก็ได้นะครับ ไม่มีแต่ว่าคือให้พันอยู่พันอยู่ค่อนปลายนิดนึงนะครับ ก็คือพัน สักสี่รอบ สอง นะครับ จะสี่รอบห้ารอบแล้วแต่ความชอบนะครับ เอ่อ ที่เหลือก็คือการปรับแต่งนะฮะ เพราะฉะนั้นคือ ผมไม่ใช่เซียนอย่างที่ยืนยัน หรือไม่ใช่เทพพันอะตอมหรืออะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นคือพันตามความเข้าใจของเรานะครับ เมื่อศึกษาแล้ว คือได้ต้องได้ทดลองจริงนะครับ ผมบอกนิดนึง ก็คือการจัดให้ขดลวดอยู่ในระยะที่ ไล่ๆนะครับ ไม่ห่างและไม่ชิดกันมากเกินไป นะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นคือ ผมก็จะพันค่อนๆมาทางปลายหน่อยๆนะครับ ที่เหลือก็จะความยาว นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ เอ่อบางท่านจะพันสักสี่รอบห้ารอบ แต่อย่าลืมนะฮะว่ายิ่ง เอ่อ คุณพันรอบมากขึ้นนะครับ ระยะทางมากขึ้น ความยาวของแมสมาก เอ่อ ลวดมากขึ้นนะครับ ก็ จะทำให้ อาร์ เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นคือ <coughs> ตอนนี้ก็มาขั้นตอนของ การเสียบเข้าไป นะครับ เพราะฉะนั้นคือเสียบเข้าไป นะครับ เมื่อเสียบเข้าไปจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ คุณ ก็ต้องยึดด้านล่างก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นคือก็ใช้สกรู สี่แฉกนะครับ คลายน็อต นะครับ ผมปรับกล้องให้ อ่า โอเค คลายน็อตนะครับ คลายหมุนออกทางขวานะครับ เพราะฉะนั้นคือผมจะไขว้ นะครับ ผมจะไขว้ไปทางซ้าย นะครับ ผมจะไขว้นิดนึงไปทางซ้าย นะครับ เอ่อ น็อตหัวสกรูค่อนข้างใหญ่นะครับ ค่อนข้างชิดกับโคนอยู่พอสมควร <coughs> เดี๋ยวสักครู่นะครับ นิดนึง เราก็เลือกหลักอื่นก็ได้ครับ <coughs> เพราะทุกอย่างเป็นขั้วลบหมดนะครับ เพราะฉะนั้นคือผมจะมาเลือกหลักที่ห่างนิดนึงติดกับซิลิโคน นะครับ ในการพัน อืม นะครับ โอเค โอเค พันกับหลักแล้วนะฮะ <coughs> ขอโทษ <coughs> หลังจากนั้นนะครับ ก็ขันน็อตเกลียวด้านล่างให้แน่นนะครับ เอ่อ เรามี ประคองอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคือหลังจากนั้นก็คือใส่น็อตเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อล็อกไม่ให้น็อตตัวล่างคลายตัว นะครับ แล้วก็เพื่อปรับตำแหน่งการ เอาขั้วบวกเข้าไปพันด้วยนะครับ ผมจะเพิ่มไปเลยสองนะครับ เพื่อให้มีช่องว่างเพื่อขันอัดลวดอีกด้านหนึ่งให้จบนะฮะ เพื่อจบลวดนะครับ เพราะฉะนั้นขันเข้าก็คือขันตามเข็มนาฬิกานะครับไม่มีอะไรมาก นะครับ ขันตามเข็มนาฬิกาไม่มีอะไรมากก็ซ่อนปลายนิดนึง นะครับ นะครับ โอเค นะครับที่เหลือก็ตอนนี้คือเป็นการจัดจัดนะครับให้ระยะลวดให้มันไล่ๆกันพอดีนะครับ ไม่ไม่ชิดกันเกินไปนะครับบางคนก็มีสูตรเอ่อ พันชิดไม่มีควันพันห่างอะไรเงี้ยครับเอ่อมันผมมองว่าตรงนั้นมันขึ้นอยู่กับว่า เอ่อ นิดนึง นะครับคุณจะสังเกตว่าช่วงกลางเนี่ยอันตรายนะฮะช่วงกลางช่วงกลางเนี่ยจะมีแกลบถ้าเกิดพันคุณดึงมากเข้าไปเนี่ยเสาเนี่ยมันจะโน้มเข้าไปหาขั้วแล้วมันจะเกิดการลัดวงจรเพราะฉะนั้นลัดวงจร อาร์ ก็จะเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับว่าโอเคพันไม่ต้องตึงมือมากนะครับหลังจากนั้น นะครับ คุณดึงขึ้น อ๋อโอเคผมจะพักไว้ก่อนนิดนึง นะครับ <coughs> พอดีผมได้สมนาคุณนะครับจากคุณเทียง นะครับ เป็น ดี เอส มอส นะครับ ผมก็ปรับแต่งของผมเองเรียบร้อยแล้วนะครับใช้แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่า ตัวนี้ นะครับใช้แบตเตอรี่กับ ดี เอส มอส ของคุณเทียงแล้วเป็นยังไงผมว่าประสิทธิภาพของตัวนี้ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่แบบดีมากนะครับพูดถึงราคาก็คุณเทียงก็จัดไม่หนักมากเท่าไหร่ นะครับ โอเค เราได้ชุดนี้แล้วนะครับ ก็มาเทสไฟกันดูนะครับ นะครับ ผมล็อกไว้ นะครับดูนะครับ แค่นี้นะครับวาบดีไหมครับ สุดยอดนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูควันนะครับมาดูควันอ่าผมขอตัดปรับแต่งอีกนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ามันยาวเกินไปนิดนึงแต่ถ้าท่านไม่ชอบไม่ปรับแต่งไม่เป็นไรนะครับ นะฮะ ผมปรับแต่งลวด นะครับลวดที่เกินออกมานะครับเป็นหนวดกุ้งตัวนี้นะครับ นะฮะ โอเค นะครับเทสอีกทีหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตปิดไฟนะครับ นะครับ ชัดๆนะครับ เดี๋ยวจะหาว่า <laughs> พอดีผมก็ ทะเลาะกับหลายท่านนะครับ ผมก็ไม่อยากให้หลายๆท่านมาบอกว่าผมปรับแต่งวิดีโอนะครับ ก็เห็นกันชัดๆนะครับ วิดีโอไม่มีการตัดต่อนะครับ ผมเปิดรูนี้เพื่อเติมน้ำยานะครับ นะครับ หนึ่งรูนะครับ หนึ่งรู นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสควันกัน น้ำยาที่ใช้ อาราเล่นะครับ อาราเล่ นะครับ เอ่อ อาราเล่กินโบโลนะครับ ก็เติม ให้เพื่อนท่านเห็นเลยนะครับ คงไม่ใช้ พี จี วี จี เพียวๆ นะครับ เพราะว่ามันจะเลี่ยน เดี๋ยวผมจะสำลักนะครับ ปิดจุกก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะรั่วออกมานะครับ โอ้โห ไฟติดเลยครับ แรงไหม โอเค มาลองกันครับ มาลองกัน ของนี้ต้องลอง นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตนิดนึง โอ้ โทษทีฮะ มันแรง มันแรงมากนะครับ จนถ้าดูตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ขาดละ นะครับ ขาดละ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแต่งอีกทีนึง แล้วเดี๋ยวพันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดู แสดงว่าตอนนี้คือผมพันแค่สองรอบนะครับ คงไม่พอกับกำลังไฟ เดี๋ยวผมขอปรับอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวจะมาสาธิตดูจำนวนปริมาณควันกันนิดนึงนะครับ ครับ เอ่อ เดี๋ยวเรากลับมาครับ โอเค ครับผม เมื่อสักครู่นี้นะฮะ เราได้ปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีการไปปรับแต่งอย่างอื่น แต่อย่างใดเพิ่มเติม นะครับ ก็ขอสาธิตเลยนะครับ นะครับ ดูนะครับพลังของ AGA-T2 นะครับ หลังจากเราปรับแต่งแบบนี้นะครับ นะครับ ก็ รสชาติก็แน่นนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องแก้ไขนะครับสำหรับ AGA-T2 ก็คือว่าอย่างแรกเลยเนี่ย นะครับ เรามี Air Hole อยู่ที่นี่นะครับ เราใส่ตำแหน่ง Air Hole ให้ตรงกับ จุดที่พันแมสนะครับ เพื่อให้อากาศมันโฟลว์และพาควันออกมาได้เยอะมากขึ้นนะครับ นะครับ ครับ เอ่อ สิ่งที่ผม บอกได้คือ Air Hole นะครับ มีขนาดรูที่ไม่ใหญ่นะครับเอ่อ ไม่ต้องใช้กำลังดูดเยอะนะครับ กำลังพอดีพอดีนะครับ ใช้งานได้ถือว่า สำหรับความคิดของผมเองนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีถามว่าน้ำหนักของชิ้นงานเนื้องานนะครับ เอ่อ การพัน นะครับ ถ้าเกิดเราให้ดูจากด้านในเนี่ยนะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ พุ่งเลยนะฮะ ก็พันธรรมดานะครับ ถ้า ทุกคนฝึกฝนทุกคนทำนะฮะ คิดว่า เทพได้อยู่แล้วเซียนได้อยู่แล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับคุณลองหรือยังอ๋อ แล้วขอแก้ข่าวนิดนึงครับ น้ำยาอาราเล่ นะครับ หรือน้ำยาอะไรก็แล้วแต่ของผม นะครับ ถ้าผมออกมาพูดว่า ผมจำหน่ายสินค้าตัวนั้น นะครับ ตัวนี้อาราเล่ ไม่ได้ใส่น้ำยากันบูดแล้วตอนนี้ใส่อยู่ นะครับ ถ้าของผมใส่น้ำยากันบูดแตก เหมือนที่เขาว่ากัน ก็ให้มันแตกตรงนี้แล้ว ถ้าอายเดี๋ยวจะหาปี๊บมาคุมหัว นะครับ AGA-T2 ของคุณโก้ผม ประกันนะครับว่าของที่ซื้อมาจากร้านไหนร้านนั้นขายสินค้าดี ครับ ขอบคุณนะครับ